เฮ้ยมีคน อ้าว กูยิง อ้าว โอ้โห เปียงนะ เปียง อ้าว โอ้โห อย่าหาทำครับน้องๆ อย่าหาทำครับ โอ้โห เย็ดเป็ด วินเก้าสี่
Trapped in the concept, falsely accused was used and misled, bitch, I'm hoping you fucking rest in peace.
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม BossPC ครับ วันนี้มารีวิวคอมพิวเตอร์ครับ ราคาเฉพาะเครื่องเครื่องนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ทุกอย่างใหม่หมดประกัน สาม ปีครับ ซี พี ยู เป็น Ryzen สาม สามพันสองร้อย จี นะครับ สี่ Core สี่ Thread Turbo สี่จุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับ การ์ดจอเป็น Onboard Vega แปด นะครับผม แล้วก็แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สองพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือใส่เป็นแปด จิก สอง ตัวนะครับ ก็เท่ากับ สิบหก จิกนะครับ เอส เอส ดี นะครับ จาก Hikvision ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จิกนะครับผม แล้วก็เมมบอร์ดเป็น เอ สามสองศูนย์ นะครับ เอ็ม เอส ไอ A Pro ตัวนี้นะครับผม อ่ะ โอเค เครื่องนี้จะเล่นเกมได้ดีสักขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับผม อ่ะ โอเคครับผม เกมแรกครับ เกม Forza Horizon สี่ นะครับ เกมนี้ก็ปรับ low แต่ภาพเป็น Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ จอที่ใช้ test นะครับ เป็นจอ ยี่สิบสี่ นิ้วของ แอล จี นะครับผม อ่า โอเค ลองเล่นกันไปครับ frame rate ครับ สี่สิบ ห้าสิบ เฟรมครับ แล้วแต่จังหวะของเกมครับ แรมกินอยู่ประมาณ แปด จิกกว่าๆครับผม เรียกได้ว่าเอาอยู่แน่นอนครับ สเปคนี้ ถ้าใครมีงบเพิ่มนะครับ ความจุอาจจะต่ำไปสำหรับใครบางคน แต่บางคนก็คงไม่ได้เอาไปเล่นเกม บางคนอาจจะเอาไปเล่นเกม เน้นเล่นเกมแบบเยอะๆ PUBG Forza จี ที เอ วี อะไรอย่างนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จิกเนี่ยมันไม่เพียงพอแน่นอน ต้องเพิ่มเป็น สองห้าหก เพิ่มเป็น สี่แปดศูนย์ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวจะทักมาได้เลยว่าอยากเพิ่มเป็นอย่างนั้น อยากเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ชอบสเปคนี้ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็คือรีวิวแบบสเปคมาตรฐานให้ดูแล้วกันเนาะ ใครอยากเพิ่มนู่นนั่นนี่ก็บอกได้นะครับ อยากเปลี่ยนการ์ดจอเป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ที ไอ นะครับ อยากเพิ่ม เอส เอส ดี อยากเปลี่ยนแรมเป็น สามสิบสอง อะไรก็ว่ากันไปเนาะ จัดให้ได้หมดนะครับผม เครื่องนี้เดี๋ยวผมพูดสเปคให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เครื่องนี้เป็น ซี พี ยู Ryzen สาม สามพันสองร้อย จี สี่ Core สี่ Thread Turbo สี่จุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สองพันหกร้อยหกสิบหก Apacer ครับ แล้วก็การ์ดจอนะครับ การ์ดจอเป็น Onboard Vega แปด นะครับผม แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ จิก Hikvision ครับ เมมบอร์ดเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ สามสองศูนย์ A Pro แล้วก็เคสนะครับ เป็นของ Tsunami ซี เอ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ ก็คือเคสที่ผมตามที่ผมรีวิวเลย Power Supply ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์จาก Tsunami นะครับ ก็คือเครื่องนี้ทุกอย่างใหม่หมดครับ รับประกัน สาม ปีเต็มนะครับผม หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ราคาเฉพาะตัวเครื่อง ไม่รวมหน้าจอย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไม่รวมหน้าจอนะครับ ถ้ารวมหน้าจอก็จะเหลือเป็นจอ Philips จอ แอล จี นะครับ หรือจะเป็นจอ Acer ราคาเท่ากันครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ สั่งพร้อมจอได้อะไรได้เมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยตามที่ผมกดอยู่นะครับ เมาส์คีย์บอร์ดจาก เอ็ม ดี Tech นะครับ แล้วก็แผ่นรองเมาส์แบบยาวจาก Tsunami นะครับ อันนี้ในกรณีที่สั่งเครื่องพร้อมจอนะครับ อ่ะ มาว่ากันในเกมดีกว่า เรียกได้ว่า Forza Horizon ก็เอาอยู่แน่นอนนะครับ ปรับต่ำภาพก็ยังสวยอยู่ แต่ใครเอาไปเล่นเกมนี้ปรับสุดก็มองว่าคงไม่ไหวนะครับ น่าจะได้สักประมาณ ยี่สิบ เฟรม สามสิบ เฟรมนะครับ อ่าโอเคครับ ประมาณนี้นี่ครับ drift drift โชว์ไปหนึ่งทีครับ ตกถนนครับ อ่ะไป Forza Horizon ก็ประมาณนี้เล่นได้แน่นอนครับ เอาอยู่ frame rate เสถียรเสถียรที่ สี่สิบ ห้าสิบ เฟรมโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวไปดูเกมอื่นกันต่อเลยครับผม อ่ะโอเคครับผมอยู่เกม Apex นะครับ อันนี้ก็คือปรับ low ทุกอย่าง เพราะว่าเกมนี้กินสเปคค่อนข้างหนักหน่วง ก็ สี่สิบห้าสิบ เฟรมครับ โดยประมาณนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้อยู่ในโหมด Arena ครับ โอ้เพื่อนตายหมดครับ ชิบหายแล้ว กูยิงตายป่าวะดิว
น็อกน็อก
อ่ะโอเคครับล่วง ก็คือเล่นได้แน่นอนครับสำหรับ Apex นะครับ ก็แต่จะต้องอาจปรับ low เล่น แต่ปรับ low ภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ ไปดูราวสองกัน ปืนเดิมแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกครับ ใครไม่ถูกใจสเปคนี้ อยากเพิ่มการ์ดจออยากปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ย แจ้งได้เลยนะครับ แจ้งได้เลยทางเราก็มีพร้อมที่จะ support ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านี้ก็เป็นสเปค basic สำหรับคนที่ไม่ได้อะไรกับเกมมากมายนะครับ ไม่ได้ซีเรียสกับความลื่น ไม่ได้ซีเรียสกับ frame rate นะครับ ไม่ได้ซีเรียสกับการ setting อะไรมากมาย บางคนจัดคอมเป็นแสนไปดูแต่ YouTube ก็มีนะครับ โอ้ ตาย นะครับ ไม่ได้เล่นนาน Apex อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับ สามสิบ ปลายปลายสี่สิบ ห้าสิบ เฟรมแล้วแต่จังหวะของเกมนะครับ การ์ดจอทำงานเต็มที่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู อยู่ที่ประมาณ หกสิบ องศาครับ การใช้ทรัพยากร ซี พี ยู อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาระหว่าง เอ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระหว่างเล่น อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับ Apex ไปดู PUBG กันต่อเลยครับผม อ่า โอเคครับ อยู่เกม PUBG นะครับ อันนี้ PUBG แท้ใน Steam นะครับ ก็กำลังโดดล่มลง อันนี้ก็ปรับ Very Low เหมือนเดิมนะครับ Very Low ภาพ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เดี๋ยวจะเล่นจริงให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มาลงในตรงนี้เนี่ย อยู่บนร่มครับ เห็นวิวทิวทัศน์หมดนะครับ เกือบเกือบหกสิบ เฟรมครับ การ์ดจอทำงานเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงานอยู่ หกสิบ องศา การใช้ทรัพยากร ซี พี ยู ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ อ่า นี่ลงมาแล้วนะครับ เฮ้ย ร่มทำไมเป็นสีนี้วะเดี๋ยว เข้าบ้านนะครับ เก็บครับ ลูกทรงลูกซองครับ ปิดอันนี้ก่อน ปึ๊บ ไปหาเพื่อนดีกว่า อยู่คนเดียวไม่ปลอดภัยนะฮะ ปรับ Very Low เล่นนะครับ ก็คือเกือบเกือบสี่สิบ เฟรมครับ อันนี้เล่นจริงครับ มีเพื่อนจริงๆครับ สี่คนนะครับ map ใหญ่ อันนี้คือลง map ใหญ่เลยนะครับ ไม่ใช่เล่น map เล็ก ถ้า map เล็กเฟรมได้ดีกว่านี้แน่นอนครับ map เล็กประมาณ หกสิบ เฟรมนะครับ แต่นี่คือเล่น map ใหญ่ อันนี้ก็ สี่สิบกว่าเฟรมบวกๆครับ ปืนอะไรเนี่ย เก็บระเบิดแฟลช โอ้ไม่ได้เล่นนานเลย ถามจริง มีแต่ลูกซองจริงเลย เอาวินไปเล่นดีกว่า วินเก้าสี่ ตามเพื่อนครับ ตามเพื่อน อ่า PUBG ประมาณนี้นะครับ เดินหารถก่อน นี่เจอรถเจอรถ ยิงรถยางแตกก่อน เปียง รั่วยังวะ แตกยังวะดิว <laughs> มองไม่เห็นครับ ไปครับ นี่ปืนนี้นี่ปืนอะไร ครับ PUBG ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวลองขับรถดูขับรถจริงนะครับ ไปรับเพื่อนครับ ขับรถก็ สามสิบสี่สิบ เฟรมครับแต่มันเป็นสามสิบเฟรมที่ มันเป็น สามสิบสี่สิบ เฟรมที่เสถียรนะครับเฟรมมันไม่ได้ drop นะครับผม ไปไปรับเพื่อนครับ อย่างที่บอกนะครับไม่ชอบใจเพิ่มสเปคได้ไม่ถูกใจเปลี่ยนสเปคได้หมดนะครับผม มันอาจจะเพียงพอสำหรับใครหลายๆคน นะครับแต่ก็อาจจะไม่เพียงพอสำหรับใครหลายๆคนเช่นกันก็อย่างที่บอกไปว่า ปรับเปลี่ยนได้ครับตามที่ลูกค้าต้องการปรับเปลี่ยนสเปคได้เลยนะครับผม เฮ้ยมีคน อ้าวกูยิงอ้าวโอ้โห โอ้โหดูสิครับน้องๆหนูๆยังโหดอ่ะโอ้โหไม่ใช่ BossPC นี่ทำไม่ได้นะเนี่ย โอ้ฟาร์มกันใหญ่เลย คนมันเล่นเก่งอ่ะปืนพกกระบอกเดียวมันก็เล่นได้ไม่ต้องไป หิวอะไรเขาขนาดนั้นหรอก มาขึ้นรถขึ้นรถปี๊ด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  เฮ้ยมีคนมาอยู่บนเขา เฮ้ยนี่นี่ เปียงนะเปียง อ้าวโอ้โห อย่าหาทำครับน้องๆ อย่าหาทำครับโอ้โห เย็ดเป็ดวินเก้าสี่ สองร้อยหกเมตรครับ โคตรสุดครับ มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า ไปไปขึ้นรถขึ้นรถเข้าวงเนี่ยมันก็จะยิงกันอย่างเดียวเลยเนี่ย นี่ขนาดผมแบบเล่นแบบท่าทางไม่ถนัดนะครับเนี่ย โหดจริงๆครับ เฮ้ยกูขับเอง เนี่ยแย่งกูขับอีกโอ้มีปัญหาตลอดเลยเราอะ อ่ะโอเคครับ PUBG ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจประมาณนี้ฝากสเปคนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับใครที่ชอบสเปคนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยใครที่ไม่ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าไว้เท่านี้ครับสำหรับ PUBG เฮ้ยมีคนอีกอะ อ่าโอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันจบยังไง มันจบยังเนี่ยมันจบยังเนี่ย เดี๋ยวนะท่าทางไม่ค่อยดีครับสโมกไปหนึ่งลูกก่อน เอาคลิปหายนี่มันแฟด บันไลละ เอารถมา โทษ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  <laughs> ไปครับ เอ๊ะตะกี้ยิงทำไมมันไม่น็อกวะ
นั่นแหละ
ตะกี้เรายิงมันนะ
เพื่อนยิงเนาะ
อ้าวเป็นไรอ่ะ
รถทับเพื่อน
ฮะ แล้วไม่มีใครลงมาชุบมันนะ
ไม่ช่วย
โอ้อะไรเนี่ย มีคนปะ ควงเมาส์ด้วยกันเฮ้ยมันก็ลื่นอยู่นะอันนี้อันนี้ไม่ได้อวยนะจริงๆคือมันมันก็เกินมันก็เกินคาดอ่ะมันก็ใช้เล่นได้จริงอ่ะ ใช้ยิงได้จริงใช้เล่นได้จริงนะครับน้องๆหนูๆอ่าฝากสเปคนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าราคาเฉพาะเครื่อง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับได้ทุกอย่างใหม่หมดประกันสามปีเต็มอนาคตอัปเกรดได้ครับไม่ว่าจะเป็น Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด นะครับผมหรือว่าจะอัพแรมเพิ่มอัพการ์ดจอเพิ่มได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่งบในอนาคตนะครับไม่ชอบสเปคนี้หรือว่าอยากได้สเปคไหนๆก็ ทักมาคุยได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการครับจาก BossPC นะครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันครับผม